สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ Tik_Mortiddin วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ Kale ราชินีผักใบเขียวกันนะคะ Kale มีหลายสายพันธุ์ค่ะ เริ่มต้นด้วยที่ต้นนี้นะคะ เป็น Kale ม่วง แล้วก็ใบหยิกค่ะ อันนี้เป็นซองสายพันธุ์ของเขานะคะ เมล็ดเขา ก็จะคล้ายๆกันทุกสายพันธุ์เราแยกไม่ออกค่ะ จากประสบการณ์การปลูก Kale มาหลายรุ่นนะคะ ก็พบว่า Kale เขาเป็นพืชที่เขาไม่ออกดอกแล้วก็ไม่ติดเมล็ดนะคะ ที่บ้านเราค่ะ เขาเป็นพืชเมืองหนาวแล้วก็ชอบแดดจัดนะคะ ต้นถัดมาเป็น Kale White Russian ค่ะ ใบเขาไม่ค่อยหยิกเท่าไหร่ ใบเขาก็จะเรียบนะคะ กว้าง แล้วก็ทานอร่อย นี่นะคะ ถัดมาเป็น Kale สีเขียวใบหยิกค่ะ ต้นนี้จะเป็นแบบก้านยาวนะคะ ลำต้นก็จะยาวเทียบกับต้นข้างๆนี้ใบก็จะหยิกแน่นกว่า ก้านเขาสั้นกว่าค่ะ เมื่อดูที่ลำต้นนะคะ ก็จะเห็นว่าลำต้นเขาเนี่ย อ้วนสั้นเลย แล้วก็ใบออกถี่มากเลยนะคะ เทียบกันให้เห็นชัดๆนะคะ ความหยิกต่างกัน ค่ะ เนื้อสัมผัสเวลาที่เราเคี้ยวก็ต่างกันนะคะ นี่เป็นต้นกล้า Kale นะคะ อายุประมาณ 20 วันค่ะ เขามีใบแท้แล้วประมาณ 2 หรือ 3 ใบนะคะ ซึ่งพร้อมที่ เราจะย้ายเขาไปอยู่ในกระถางที่ใหญ่ขึ้นได้แล้วนะคะ ติ๊กใช้วัสดุเพาะเป็นพีทมอสค่ะ ในใช้กระถาง 2.5 นิ้ว เราก็จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะคะ เมล็ดเขางอกไม่ยากนะคะ ประมาณ 1 สัปดาห์ก็งอกแล้วหลังจากหยอดเมล็ดค่ะ การเก็บเกี่ยว Kale นะคะ เราสามารถเด็ดใบล่างเขามาทานได้เลยค่ะ โดยเด็ดชิดโคนต้นนะคะ เราเด็ด1 ใบ 2 ใบแล้วแต่ว่าใบเขาเยอะหรือเปล่านะคะ แล้วแต่เรามีหลายต้นไหมเนาะ เราให้เขาเหลือใบไว้ที่ต้นประมาณสัก 4-5 ใบค่ะ พอหลังจากเด็ดแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยเข้าสักนิดนึง เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนก็ได้ นี่นะคะ ใบที่เด็ดมาก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ต้นนี้ใบเหลือน้อยแล้วเราก็จะไม่เด็ดเขานะคะ ปุ๋ยคอกเราก็ใช้ได้ ปุ๋ย ขี้วัวเราก็ใช้ได้ค่ะ เมื่อพูดถึงเรื่องศัตรูพืชนะคะ ติ๊กพบอยู่ 3 ชนิดนะคะ ชนิดแรกก็จะเป็นหนอนใยผักนะคะ เขาเป็นหนอน ที่เป็นศัตรูของพืชตระกูลกะหล่ำค่ะ เช่น Broccoli คะน้าหรือว่า Bok Choi ค่ะ หนอนตัวนี้นะคะ ก็จะวางไข่อยู่ใต้ใบ แล้วเขาก็จะชักใย เราก็จะมองเห็น นะคะ เนี่ยค่ะ ร่องรอยการถูกทำลายของหนอนใยผัก เนี่ยเราก็จะเห็นเป็นใยๆนะคะ ถ้าเราเจอตัวเขาเราก็หยิบออกค่ะ เขาดูแลไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่ว่าให้เราหมั่นสังเกตเช้ามาแล้วก็มาดูว่าต้นไม้เรายังอยู่ดีไหมสภาพดีหรือเปล่า มันแหว่งไปตรงไหนบ้างนะคะ ดูใต้ใบ ว่ามีไข่ไหมถ้ามีแล้วก็ ขูดออกไปค่ะ ชนิดต่อมานะคะศัตรูชนิดที่2ก็จะเป็นพวกเพลี้ยอ่อนนะคะ ตอนนี้พอแหวกดูใต้ใบเราไม่พบปัญหานั้นค่ะ เมื่อก่อนเคยพบนะคะ มันจะเป็นจุดกลมๆเขียวๆนะคะ เขาดูดน้ำเลี้ยงอยู่ใต้ใบ พอเราเปิดใต้ใบมาเราก็จะพบเยอะเลย ตอนนี้ไม่มีค่ะ ถ้าเราดูแลเขาดี ไม่ได้ใส่น้ำแฉะเกินไป ให้แดดเขาจัดพอดี ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเกินไป เขาก็จะไม่มีปัญหาเพลี้ยอ่อนนะคะ ส่วนอีกหนึ่งปัญหาสุดท้ายที่เจอนะคะ ก็คือหอยทากค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะแหว่งประมาณนี้เลย แหว่งมากเลย ถ้าเราอยากเจอหอยทากนะ เราต้องมาส่องเขาตอนกลางคืนค่ะ เอาไฟฉายมาด้วยนะ เขาจะมาเลย เราก็หยิบเขาแล้วก็ย้ายไปอยู่ดวงดาวดวงอื่นซะ ก็จะไม่มีปัญหา เรามาปิดท้ายกันด้วยต้นนี้ค่ะ ต้นร็อกเก็ต เป็นพืชตระกูลเดียวกันกับกระหล่ำค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน